จำไว้เลยว่ามนต์คาถาหรือบทสวดนั้นไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ มันศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตมีกำลังเท่านั้น คาถาต่างๆที่ผู้ที่ขมังเวท ที่มีความเชื่อเรื่องมนต์คาถามนต์พิธีนะว่าคาถาของตัวนี้ศักดิ์สิทธิ์ มีคาถาบังคับช้างไอ้พวกควานช้าง มีคาถาบังคับผึ้งพวกหมอผึ้ง มีคาถาบังคับต่อพวกหมอต่อ มีคาถาบังคับสัตว์ คาถาเหล่านั้นไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ แต่ที่มันศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตมีกำลัง สวดนั้นมีกำลังจิตเท่านั้น หากคาถานั้นศักดิ์สิทธิ์จริง ใครสวดมันก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ นั่งอยู่นี่สวด100 คนก็ต้องศักดิ์สิทธิ์100 คน ถ้าว่าคาถานั้นมันเจ๋งจริง จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับคาถา เกี่ยวกับผู้ที่สวดบทนั้นต่างหาก ตัวผู้สวดเองจิตใจตั้งมั่นขึ้นมา โดยอาศัยคำบริกรรมหรือคาถานั้น มันจะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ในคาถานั้น จึงประสบผลสำเร็จขึ้นมา ยกตัวอย่างองค์หลวงตามหาบัวนี่ท่านไม่ได้ท่องคาถาไม่มีอะไรเลย แม้แต่คำหมากของท่าน ยังแปลเปลี่ยนเป็นพระธาตุ